ไปกันไวๆเนาะ ล็อกคอ ตั้งขาขวาขึ้นมา ชันขาขวาขึ้นมา แขนขวาล็อกเข้าไปที่ แขนซ้ายโทษที ล็อกเข้าไปที่กรามเลยนะครับ ล็อกเข้าไปที่กราม ไม่ล็อกเข้าไปที่ใต้กรามนะครับ หรือว่าล็อกสูงกว่ากราม ตรงขอบกรามนี่เลย
ล็อกไว้
ตรงคางนี่เลย มืออีกข้างหนึ่ง ดันเข้าไปที่ฐานกะโหลก
ดันไม่ต้องบีบ
ค่อยๆบิดตัวไป ยกสูง 45 องศา แบบนี้ ได้ไหมครับ บิด 45 องศา ยกสูงขึ้น กระแทก กระแทกขึ้นนิดเดียว
ปึ๊บปึ๊บได้ไหม เลย
ล็อก คาง
โอเค
บิด 45 องศายกตัว
ประมาณนี้แต่ถ้ามันลั่นมันจะลั่น
แบบนี้ ท่าต่อไปเลย ยกขาซ้าย ชันขาซ้ายขึ้นมา แขนขวาล็อกเข้าไปที่ คางนะครับ
ไปเบาๆ
มืออีกข้างดันเข้าไปที่ฐานกะโหลก ให้มันคอมแทคกันนะฮะ ระหว่างคางกับมือที่ฐานกะโหลก ให้มันดันแน่น ยกตัวขึ้น บิด 45 องศา
อันเนี้ยบีบ
กระแทก บิดนิดนึง
บีบเนี่ยคนที่โดนอ่ะมันจะเกร็ง
แบบนี้
แค่ประคอง
ได้ไหมครับ ท่าต่อไปใช้มือนะครับ ท่าต่อไปใช้มือ ยังอยู่ตำแหน่งเดิม มือไว้ที่ฐานกะโหลก มืออีกข้างไว้ที่คางนะครับ ผ่อนคลายเนาะ ก้มศีรษะนิดนึงให้ คอของผู้ถูกทำเนี่ยผ่อนคลายไว้ ไม่มีอาการเกร็ง ไม่มีอาการตึง ไม่มีอาการฝืน ผ่อนคลายพอ ก้มตัวนิดนึง ก้มศีรษะนิดนึง บิดคางขึ้น 45 องศา แบบนี้ บิดแล้วก็ปล่อยเลย เจอจุดตึง บิดกระแทกนิดเดียว ได้ไหมครับ
ประคอง
เราไม่จำเป็นต้องฝืนเขามากนะฮะ เรา
ก้มนี่
สัมผัสดูการตึงของคอเขาเนาะ ถ้าเราจะบิด เราบิดไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วแหละ
คือจังหวะ
เราดูผู้ป่วยเป็นหลักนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวา
ไม่เก่งแล้ว
มือวางที่ฐานกะโหลก มืออีกข้างวางที่คางนะครับ
ถ้าไม่เก่งปุ๊บ
คอยศีรษะสบายๆ ดัด
แต่ถ้าเก่งแบบ
45 องศาขึ้น
เนี้ยมันจะเก่ง
บิด 45 องศาขึ้น
ใช่มันจะมี
แบบนี้
มันจะเป็น
ได้ไหมครับ
คือ มันจะเป็นจังหวะเลยถ้าคนมัน ยังเก่งเก่งอยู่ ตายแล้ว
ท่าต่อไปเลยนะครับ ท่าใส่หัวไป มือขวาวางไปที่ไหปลาร้า ครอบลงไปเลย ชิดกับต้นคอ
คนไข้หายใจลึกๆด้วยท่านี้ คนไข้หนัง
พยายามสังเกตสรีระผู้ป่วยเนาะ ให้ยืดเอวตรงไว้ บอกประกอบเขาด้วยเนาะ วางมือแนบชิดปุ๊บ มืออีกข้างหนึ่ง โน้มเข้าไปที่ ทัดดอกไม้ เจอจุดดัง เจอจุดตึงแล้วกระแทก
ใช่แล้วเออ
นิดเดียว กระแทกนิดเดียว ได้ไหมครับ ไปกันต่ออีกฝั่งเลย ฝั่งซ้าย มือซ้ายวางทาบเข้ามาที่ ไหปลาร้านะ มือขวาวางที่ทัดดอกไม้นะครับ มือซ้ายกดแน่น มือขวาปัดไป กระแทก แบบนี้ กระแทก แบบนี้ ลองทำตามได้เลยเนาะ
ใช่ มันไม่ได้เอาฝ่ามือ
ใครไม่ได้ถามพี่เลี้ยงใกล้ๆได้นะครับ ท่าต่อไป พร้อมหรือยัง เหยียดขาตรง ยืนตัวขึ้น ยกแขน ยืดแขน ใช้ท่อนขานะครับ หน้าแข้งด้านนอกเนี่ยทาบเข้าไปที่กระดูกสันหลัง ตะแคงตัวแบบนี้ ยืด ถ้าเกิดเรายืดแบบเนี้ยไม่มีกำลังนะครับ ต้องตะแคงตัวเข้า ใช้ข้างแข้ง วางแนบแนวกระดูก ยืดขึ้นมา ถ้าไม่มีกำลัง มือประสานไว้ เราใช้ท่อนแขนยก นะครับ ยืด ปล่อย เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนจัดเนาะ
ไม่ล็อกไงเราล็อกไว้
ยืดเสร็จแล้วกลับมานั่งทำท่าเข่านะครับ มือ ไขว้กันลักษณะนี้เป็นสามเหลี่ยมเนาะ ตั้งเข่าขึ้น ท่าเป็ดนะฮะ นั่งท่าเป็ด
ท่าเป็ด
ปลายเท้าเข้าหากัน ปลายเท้าเข้าหากันเป็นเป็ด
วางตำแหน่งเข่าอยู่ที่ T12 เป็นต้นไป นะครับ
เออจากนั้นปุ๊บ
โน้มตัวมาด้านหลังนิดนึง แขนกับเข่าให้มันคอนแทคกันนะฮะ ไปในทางที่สวนทางกัน ไม่เคลื่อนไป คนละทาง บางคนใช้แขนดึงก็จริงแต่เข่ามันดันไปอีกฝั่ง องศามันไม่เข้าหากัน นะครับ ให้องศาดันเข้าหากัน เข่ากับแขนที่ดึง ค่อยๆไล่ขึ้นมา
มันต้องเอา
สะบักสะบอมแต่ละคนสะบักสะบอมมากตอนนี้
เสร็จต่อไปเป็น มือประสานท้ายทอยนะครับ เหมือนกันกับท่ายืด วางขา แนบเข้าไปกับแนวกระดูกสันหลังเลยนะครับ ช้อนรักแร้ลงมานะครับ
อ๋อไม่เอามือใส่เข้าไป
แล้วก็มือสอดเข้าไป มือสอดเข้าไป ปลายมือ ล็อกไว้ที่ชายโครงนะครับ ออกกำลังที่ปลายนิ้วนิดนึง ที่ชายโครงล็อกไว้ ล็อกไว้แล้วพร้อมกับยก ปลายมือเราขึ้น ยกปลายมือเราขึ้นท่อนแขนมันจะกดลงเอง นะครับ พอยกขึ้นเจอจุดตึงแล้วกระแทกลงตึ๊ก ยืดกระแทกลงแบบนี้
เดี๋ยวอันนี้จะจับนมนะ เอาใหม่ได้ไหม
หน้าลง อันนี้เป็นท่าย่อยนะครับท่าย่อยต่อมาก็คือ เอามือประสานท้ายทอยนะครับสำหรับท่าตะกี้ที่ใครทำแล้วไม่ค่อยดังเนาะ ท่าย่อยต่อมาก็คือมือประสานท้ายทอยลักษณะนี้ ยก เอามือสอดเข้าไปกุมที่มือเขาเหมือนกัน นะครับกุมที่มือเขา ใช้ ลำตัวช่วงบนเรา ล็อกเข้าหาตัวเราแบบนี้ แล้วก็ ยกตัวเราขึ้น
บีบข้อศอกเรานิดนึงนะคะแล้วยกตัวขึ้น
ได้ไหมครับ หายเหนื่อยแล้วทำท่าต่อไปเลยนะ ท่าเบี่ยงตัวจัดกระดูกช่วงเอวเนาะ ท่าหงเวยหง นั่งขัดสมาธินะครับ มือเราช้อนเข้ามาใต้รักแร้มือที่ เขาพาดมาตรงนี้ มืออีกข้างหนึ่งดันไว้ที่สะบักนะครับ
มือซ้ายจับหัวไหล่นะคะคนไข้มือซ้ายจับหัวไหล่
ขายกมาพาดกับ เข่าข้างนี้ป้องกันเขาเคลื่อนตัว ตามแรงที่เราบีบเนาะ วางตำแหน่ง ท่าถูกต้องแล้ว หมุนหมุนเนี่ยหมุนสบายๆเลยเราไม่ต้องออกแรงมากประคองหมุนสบายๆ
ตึง
ตึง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  แล้วก็ออกแรงบิดหมุนกว้างๆ สลับฝั่งนะครับสลับฝั่ง มือช้อนใต้รักแร้นะจับมือข้อมืออีกฝั่งหนึ่ง ขา ล็อกเข้ามาที่ เข่าผู้ป่วยนะครับ มืออีกข้างวางที่สะบัก หมุนสบายๆหมุนสบายๆถ้าพร้อมหาจังหวะเจอหมุนกว้างๆออกไป แบบนี้ ได้กันไหมครับ ทีนี้ ให้โน้มตัวลงไป <laughs> กดผ่อนคลาย กด โอเค